ตอนนี้นะครับพี่ดิวก็มาเซเว่นนะครับทุกคนก็มาซื้อ M100 ซื้อ เขาเรียกว่าสปอนเซอร์ซื้ออะไรนะครับไปให้พี่ๆกู้ภัยที่อยู่ที่เกิดเหตุนะครับคาดว่าคืนนี้น่าจะแบบว่าทั้งคืนนะครับก็เป็นกำลังใจนะครับเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะครับทุกคน ไทยช่วยไทยสู้ๆไปด้วยกัน ตอนนี้ทีมงานพี่ดิวก็กำลัง ลำเลียงของนะครับทุกคน เอาไหมครับคนละขวดเย็นๆเอาไหมครับ วันนี้ตั้งใจซื้อมาเย็นๆเผื่อได้ดื่ม ครับ ครับ ขอบคุณครับเย็นๆครับตั้งใจซื้อมาให้เลยครับ
เห็นหน้าก็ชื่นใจแล้วถ่ายรูปเลยดิเห็นถ่ายรูปเลยดิ
เย็นๆครับเย็นๆใช่
จะเข้าไปดูในช่อง
ครับ กำลังใจ
เข้าไปห้องนั่งแตก
น้ำเย็น
น่ากลัวไหมน่ากลัว ที่ว่าไอ้อะไรนะไอ้ ที่ว่าคนเครื่องบินน่ะมันเกิด ตุ้มทีเดียวมันตั้งใจไม่ทันตั้งตัวไม่ทัน
หรอ
ในรถหนูเนี่ยมีเครื่องมือต่างๆอะไรพ เอ้ยแล้วทำไมกูไม่กดถ่ายอ่ะ
กำลังใจ กำลังใจ สู้ๆทุกคน ทุกคนตอนนี้พี่ดิวอยู่ที่สถานที่เกิดเหตุนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับ ทุกคนนะครับ ที่ประสบปัญหาแผ่นดินไหว ทั่ว แทบจะทั่วไทยเลยวันนี้นะครับ ก็ สู้ๆนะทุกคนฮิวใจ
แต่เราเอารถมาไม่ได้
กำลังใจ กำลังใจ สู้ๆทุกคน